<coughs> เช็คฮะเช็คเช็คเช็คฮัลโหล รอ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  มันอ่านเป็นตรงไหนแล้วเนี่ย <coughs> แล้วไป แล้วถ้ามันอะไรเนี่ยมันจะอ่านไหมเนี่ย ว่าหายไปนานจังคิดถึงสวัสดีครับคุณวากาสวัสดีครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ ไม่ได้หายไปไหนนาน มั้งมั้ง ก็นานอยู่นะก็นานอยู่แหละพอดีว่าไปทำธุระนิดหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับต้องไปทำธุระแบบที่นู่นที่นี่ ก็เลยแบบว่า นั่นแหละตั้งแต่วันที่ประกาศอะ <chuckles> ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับช่วงนี้ไม่ค่อยแทบไม่ได้อยู่บ้านเลย <chuckles> ไม่เหลือเลยครับ <chuckles> เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ช่วงนี้ผมแบบยุ่งมากอะแบบต้องไปที่นู่นที่นี่เยอะอันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่บ้านนะ <chuckles> ทำออกมาทำธุระ ที่ต่างจังหวัด <clears throat> เนี่ยอีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวก็กลับ เดี๋ยวก็กลับละ <clears throat> คือเสียงตอนนี้คือเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นได้ไม่นาน ไม่เป็นไงบ้างครับก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆครับก็ไม่ จะพูดว่าไงดีก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไรอืม ก็เรื่อยๆครับก็สบายดีอยู่แต่ช่วงนี้แบบ ก็เกือบเป็นหวัดแล้วฝุ่นเยอะเกินอืม ฝุ่นเยอะมากอะ <coughs> คือวันนี้แบบก็เลยแบบว่า อยู่ อยู่ที่พักดีกว่า อยู่ที่พักแล้วแบบไม่ออกไปไหนแล้วขี้เกียจ <chuckles> ค่อยไปทำเรื่องต่อพรุ่งนี้ <coughs> ล่าสุดก็เพิ่งแบบว่าอะไรนะ เป็นร้อนในไป ประมาณ สองสาม <coughs> ประมาณ สองสาม จุด อืม เป็นเพิ่มอีกแล้ว ก่อนนี้ก็เป็นมา เพิ่งหายไปอีก สาม จุด ตอนนี้มาเป็นเพิ่มอีกแล้ว <coughs> ก็ผม คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ delay ที่ผมไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย มัน <chuckles> มัน delay ประมาณกี่วิ อันนี้ผมไม่รู้อะ ผมไม่รู้ว่าแบบมัน delay ประมาณเท่าไหร่ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม โอเคครับ จะพยายามผม นะครับ ช่วงนี้ก็แบบว่า ผมจะยุ่งๆหน่อยอะ ผมยุ่งหน่อยแต่แบบ ยุ่งจริงนะ <chuckles> ไปนู่นไปนี่เยอะช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ไปแบบไปที่นู่นที่นี่เยอะ ไปหลายที่มาก ต้องไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง <sighs> อันนี้คุณวากายังไม่รู้เนาะ อืม ยังไม่ น่าจะให้ น่าจะแบบไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่ เสียงงัวเงียสุดๆ <chuckles> ก็เพิ่งตื่นนะ ก็เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นได้ไม่นานเอง เพิ่งตื่นได้ไม่นาน แบบมา มาไลฟ์เสียงเฉยๆ แบบว่าแบบมาให้รู้ว่า ให้รู้ว่าแบบ เออ ยังอยู่นะ ยังอยู่ ยังอยู่ แค่แบบว่าไม่ค่อยว่างเฉยๆ ช่วงนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้าน อืม คือเอาจริงเพิ่งตื่นได้ไม่นานแล้ว <chuckles> เพิ่งตื่นได้ไม่นานไง เพิ่งสั่งข้าวสั่งอะไรไป ก็งั้นเดี๋ยวก็ เดี๋ยวค่อยไปเอา เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แก๊ปเขาคงจะมาส่งเดี๋ยวแหละ อืม เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยเห็นไลฟ์เลย นานมาก ใช่ ใช่ ๆ ก็เดือน เกือบเดือนแล้วเปล่า เกือบเดือนแล้วมั้ง หรือไม่ถึงเดือนนะ กี่วันไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ถึง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มาปุ๊บผมก็ไม่ แบบที่บอกว่าแบบจะไม่ได้ไลฟ์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึง ถึงที่เท่าไหร่นั่นแหละ เออ ตั้งแต่ที่หนึ่งถึงสิบห้า ตอนนี้รอมา ยี่สิบสาม แล้ว <chuckles> นึกว่าติดเกมซะแล้ว <chuckles> เอาจริงวะ เอาจริงปะ <chuckles> คุณวากะ ผมโดนใบแดงอะ <chuckles> ผมโดนใบแดง ผมโดนใบแดง ครับผม ผมเลย ต้องไปเคลียร์ธุระอะไรหลายๆอย่างนิดหน่อยช่วงนี้ ต้องไปทำเรื่องนู่นนี่นั่นเยอะเลยครับ ก็แบบว่านั่นแหละ <chuckles> นั่นแหละครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยว่างช่วงนี้ ที่แบบไม่ได้เคลื่อนไหว อะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมโดนอะ ผมหยิบครับ ผมหยิบ ผมหยิบ ปีนี้ผมหยิบ ผมก็ไม่ ผมก็ไม่คิดว่าจะโดนหรอกตอนแรก แต่ตอนแรกก็แบบว่า อืม ก็ทำใจไว้แล้วครับ <chuckles> โดนแล้วครับ ก็ตามนั้นแหละครับ คือผม ทบ อะ ติด ทบ เลย จับใบดำใบแดงเหรอ <chuckles> ใช่ครับ พอดีจับใบดำใบแดงไป อืม พอดีผมจับไปแล้วแบบว่า โดนเต็ม ๆ เลยครับ โดนเต็ม ๆ เลย ก็คือแบบว่าผ่อนผันมาหลายปีแล้ว คือไม่ได้กะผ่อนผันต่อ ก็แบบว่าหยิบปีนี้เลย อืม สรุปคือโดนเต็ม ๆ เลยครับ <chuckles> โดนเต็ม ๆ เลย ดีนะไม่ทรุด <chuckles> แต่ก็ครับ อืม เดี๋ยวเร็ว ๆ นี้ก็คงเดี๋ยวจะมีใบขาวมา ครับผม ตอนนี้กำลังคุยกับทางค่ายอยู่ กำลังแบบว่า คุยอะไรหลาย ๆ อย่างกับทางค่ายอยู่ครับ นั่นแหละ คือไม่อยากให้มี อะไร แบบนี้เลย ผมก็เข้าใจ ผมเข้าใจ อืม ก็ไม่อยากให้มีเหมือนกัน แต่ทำไงได้อะ ทำไงได้ ครับ มันแก้ไขอะไรไม่ได้จริง ๆ มัน ระบบนี้มันมีมานานแล้วแหละ อืม ก็ไม่เป็นไรครับ ช่างมัน ๆ ไม่นานครับ ไม่นาน ๆ ไปไม่นานหรอก อืม อยากให้คนสมัครใจไปทำมากกว่า มันมีนะ ก็มีครับ ก็มี แต่ว่าแบบด้วยความที่แบบว่า บ้านเราเนาะ <chuckles> บ้านเราอะ อืม นั่นแหละ ผมก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม อืม แล้วแต่ ทำใจครับ ผมก็ไม่คิด ผมก็ไม่คิดว่าผมจะโดน อะไรอย่างงี้ด้วย อืม ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ทันได้ถึง พัน เลย ยังไม่ได้ทันถึง พัน ผู้ติดตามเลยอะ <chuckles> เงินเดือนอันน้อยนิด <chuckles> ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ อืม ๆ ๆ ผมรู้ ผมพอรู้อยู่ไอ้เรื่องนี้ ผมพอรู้อยู่เรื่องนี้ น้อยนิดจริง ก็ <chuckles> เยอะครับ เยอะครับ หักนู่นหักนี่เยอะ เอาเป็นว่า <chuckles> รู้ ๆ กันอยู่ รู้ ๆ กันอยู่เรื่องนี้ รู้ ๆ กันอยู่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อืม ไม่ได้ ก็คือผมก็ต้องมีสักวันอะที่ผมต้องแบบไปหยิบ อืม ก็ไม่ได้แบบไปผ่อนผันอะไรต่อนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่แบบจะหยิบแล้ว ก็แบบว่า อืม โดนเต็ม ๆ เลย <chuckles> แต่อย่างว่าครับผม ไม่พูดดีกว่า <chuckles> ถือว่าเป็น <coughs> ของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วย <coughs> โอ๊ย ขอแป๊บหนึ่งนะ กินน้ำก่อน ผมขอกินน้ำแป๊บ เสียงเริ่มเปลี่ยน <coughs> <coughs> โอ้ย โอเค ก็ถือว่าแบบว่า คือพ่อผมอะ คุณพ่อผม ผมอยากให้แบบว่าให้เป็น อยากเป็นทหารด้วย อืม <chuckles> ค พ่อผมคือแบบว่า คุณพ่อคือแบบ ดีใจมาก <chuckles> แต่ก็นั่นแหละ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อแล้วกัน ครับผม ถ้าไปคงรอนานเลยอะสิ ก็นานครับผม นานพอสมควรเลย ก็ผม โดนไปก็ ถ้าเอาตามความจริงผมก็ สอง ปีครับ ครับผม นั่นแหละ ผมโดนไปเต็ม ๆ สอง ปีครับ ไม่นานนะ ไม่ค่อยนานหรอก ไม่นาน ๆ สอง ปีเอง สอง ปีเอง เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ผ่านไป อืม เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ สอง ปีเอง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวนี้แล้ว ไม่นานครับผม ไม่นาน ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ <unintelligible> โอเค พูดแล้วนะ <chuckles> คือแต่ผมก็ไม่รู้ ผมกำลังคิด ๆ อยู่ คุยกับทาง <tsk> กับทาง ซี อี โอ อยู่ กับแบบทางหลังบ้านอยู่ว่า ว่าแบบจะเอายังไงดี ครับผม กับเรื่องนี้ แต่ก็นั่นแหละ ผมก็คิดอยู่ว่าอาจจะ อาจจะ Grad อืม อาจจะ Grad แต่ว่า อืม ต้องรอดูก่อน เพราะว่าแบบว่า สอง ปีอะ มัน มันค่อนข้างนาน มันค่อนข้างนานอยู่สำหรับ แบบ โดยปกติอะ ก็คือมันก็นานแหละ สอง ปีอะ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปครับ แบบว่าจะเอายังไงดี น่าจะเปลี่ยนชื่อไลฟ์ว่าแบบว่ามีอะไรจะบอกงี้เปล่า เปลี่ยนจาก Freetalk เปลี่ยนเป็นแบบมีอะไรจะบอกงี้ <chuckles> เดี๋ยวก็รอดูกันอีกทีนะ รอดูอีกทีว่าจะเอายังไงมากกว่า ตอนนี้ อืม ไม่ใช่ตอนนี้ใน ในอนาคต รอลงบางชันได้ แต่ก็ต้องรอเจ้าเซ ได้ <chuckles> มั่นใจนะ <chuckles> อุ๊ย คุณโซอี้สวัสดีครับผม คุณโซอี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ ด้วยความที่แบบว่าผมใช้มือถือในการไลฟ์อยู่ตอนนี้ อืม คือไม่ได้อยู่ที่บ้าน อยู่ที่พักครับ <chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีงับ สวัสดีครับ รอ รอได้ อุ๊ย คุณเบียวมา คุณเบียว เบีย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รอได้นะ สองปีเลยนะ <chuckles> เดี๋ยวรอดูก่อน รออีกที รอดูอะไรหลายๆอย่างก่อน แต่ก็นั่นแหละครับ ช่วงนี้ต้องไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างให้เสร็จ ก็ยังมีเวลาอยู่ ก็ยังถือว่ามีเวลาอยู่ ครับผม ความจริงล่าสุด ความจริงอะผมก็ไปอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร ผมไปลงสมัคร ไม่ใช่ลงสมัครดิ ลงร่วม คอลแลบ ร้องเพลงกับของค่ายหนึ่ง แต่ว่าผมไปแคนเซิลเขาไปแล้วว่า นั่นแหละ ติดทหาร อืม แต่ว่านั่นแหละ ถามว่าเสียดายไหม ผมก็เสียดายอยู่ แต่คือว่า ผมต้องเคลียร์อะไรให้เสร็จอะ นั่นแหละ ผมก็ต้องเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแบบงานมันเยอะ อะไรอย่างงี้ด้วย แล้วช่วงนี้คือยุ่ง ยุ่งเลยอะครับ ยุ่งแบบยุ่งมากๆ ไม่ได้อยู่ที่บ้าน แทบไม่ได้อยู่บ้านเลย มาทัน ห้าหก ปีเลยนะ ซาเวียเอง สอง ปีรอได้ <chuckles> จะรอ จะรอดู <chuckles> ไม่รู้ จะจำได้หรือเปล่าเนาะ จะจำกันได้หรือเปล่านะ สอง ปี <chuckles> รอดูครับ รอดู รอดู พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ <chuckles> โอ๊ย เริ่มหนาวแล้ว เปิดแอร์เย็นเกิน ได้สิ รอเลย โอเค รอดูวันนั้น ก็นั่นแหละครับ อืม มันแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวก็แป๊บเดียวแหละ ไม่นาน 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 เดี๋ยวหายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็แบบ อืม เราเป็นหวัดด้วยนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้แบบมันฝุ่นเยอะอะ ผมใจนึงก็ไม่อยากออกไปไหนนะ แต่ว่าแบบมันก็ต้องไปทำ มันก็ต้องแบบออกไปทำธุระอะ แต่วันนี้ขอพักก่อน ไม่ไหวเพลียแดดเกินนะ เมื่อวานแบบร้อนมากเลยอะ คือหลังมือไหม้หมดเลย ขับรถไปมาไปมาอย่างเงี้ยมันคือแบบโอ้โหหลังมือคือแบบไหม้แดดเลยอะแดงแจ๋เลยอะอยู่ไม่ได้จริงๆตอนนี้แล้วคือลืมใส่ถุงมือไปไม่ได้ใส่ครีมกันแดดไปด้วยแบบอื้อหือไหม้เลยหลังมือแสบมากอาบน้ำอุ่นยังไม่ได้เลยอะอย่าหาว่าสำหรับคนรอนะมันนานนานก็เออก็นานจริงอะอืมแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวอืมแป๊บแป๊บแหละโอ้ยเออผมคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยผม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 สงสัยอย่างหนึ่งคือไอ้ที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยมันไลฟ์แบบเป็นช็อตหรือว่าเป็นไลฟ์แบบเป็นไลฟ์จริงๆเลยอะเป็นแบบไลฟ์แบบไลฟ์สดหรือว่าแบบไลฟ์ช็อตอะคืออันนี้ผมไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้จริงผมไม่ได้เช็คอะมันเป็นไลฟ์แบบไหนนะคงเดี๋ยวนะไลฟ์แบบช็อตเหรอมั้งดูยังไงเนี่ยเอโตะแนวตั้งครับอ่าโอเคฮะโอเคโอเคแบบผมผมไม่รู้ไงผมก็ไม่รู้ผมมาลองไลฟ์ในนี้ดูน่าสดไม่ได้ดูน่าจะสดมั้งไม่ได้ดูเช่นกันอ๋อผมไม่รู้ว่าผมคือก่อนอันนี้ลองแบบว่าผมว่าจะลองแบบไปไลฟ์แบบแนวตั้งดูแบบช็อตอะเอออยากรู้เหมือนกันแบบมันจะไลฟ์ออกมาโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่าไลฟ์สดครับเดี๋ยวก็ไลฟ์แบบแป๊บๆแหละไลฟ์แบบว่าแบบให้รู้ว่าผมยังเคลื่อนไหวอยู่เออยังแบบว่าเออยังแบบยังอยู่นะไม่ยังไม่ได้ไปไหนแต่เพียงแค่แบบช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอผมทำธุระหรือเคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีอะไรให้ฟังกันนะครับอืมจะรีบทำเลยแต่รอเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะรีบทำจะรีบทำแบบให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนช่วงนี้แบบหัวหมุนมากแบบเดินซ้ายนี่จะแทบจะเป็นแบบเดินไปซ้ายใช่ปะแทบจะเดินขวาละสมองเบลอไม่ถูกทำอะไรไม่ถูก <laughs> รอเลยนอนกลางพุงรอ <chuckles> จะไม่นอนก่อนนะ ได้นะได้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 เลยได้เลย รอเลยรอเลยรอเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเบลออุ้ยช่วงนี้ผมเบลอจริงผมเบลอมากผมเบลอมากแบบ หัวมันแบบ คิดอะไรไม่ออกอะแบบมันแบงอะเดี๋ยวซ้ายก็ แบบมันยุ่งอะแบบซ้ายจะไปซ้ายก็ไม่ซ้ายเดี๋ยวจะไปขวาก็ไม่ขวาอะไรก็ไม่รู้แบบ เขาเรียกว่าแบบ เอ่อ เรียงลำดับเอยอะไรเอยไม่ค่อยถูกตอนเนี้ยคือแบบว่าแบบ มันตีกันอะหัวข้างในหัวมันตีกันแล้วแบบ คิดว่าเออจะทำอะไรก่อนดีจะไป อะไรยังไงก่อนดีเงี้ยโอ้โฮผม มึนมาก ช่วงเนี้ย พักผ่อนเต็มที่ไม่งั้นเป็นห่วงก็ ถามว่าพักผ่อนเต็มที่ไหมก็ ก็พอได้อยู่อะก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ ก็ไม่ได้ช่วงนี้ก็ไม่ได้นอนดึกมากขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็แบบผมพักวันนี้ผมพักผมพัก พักจริงๆพักอยู่ช่วงนี้ผมพักอยู่ นั่นแหละ แกแบบว่ามาอยู่ต่างจังหวัดด้วยแบบ ไปเคลียร์งานนู่นนี่นั่นเสร็จก็แบบว่าเออมาพักผ่อน อะไรงี้อา แต่เดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับแล้ว เฮ้ยไลฟ์ยี่สิบนาทีแล้วเหรอ พูดเพลินดีอะ <chuckles> จะสงสารหรือว่าวุ่นจะสงสารหรือเอ็นดูดีกับความวุ่นวาย <chuckles> กับกับความวุ่นวาย ทั้งคู่ได้เปล่า <chuckles> ช่วงนี้แบบโอ้โฮ มัน มันอย่างงั้นจริงๆอะอย่างที่ผมบอกอะมันเป็นอย่างงั้นจริงๆแบบว่า มันตีกันอะเออ นั่งคุยอยู่สองคนโอ๊ยคนหายไปไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เหมือนกันก็น่าจะเหลือแค่นี้แหละช่วงนี้ผมยอดเอเขาเรียกว่าไงช่วงแบบว่ายยอด เอ่อ engage ผมหรือว่าแบบยอดคนดูผมมันลดลงเรื่อยๆแล้ว ด้วยความที่แบบผมไม่ได้ active แบบไม่ได้ active อะไรบ่อยขนาดนั้นด้วยอืม นั่นแหละ ไม่ค่อยได้ active อะเอาจริงช่วงนี้ แม้แต่ในทวิตผมก็แทบไม่ได้ลงอะไรเลย ในยูทูบนี่ก็เพิ่งมาแบบกลับมาไลฟ์เงี้ย เห็นแจ้งเตือนปุ๊บรีบมาทันทีเลย <chuckles> ผม ผมเพิ่งขึ้นมาเองไม่ทันไรคุณมาเลยอะคุณวากะมาเลยเงี้ยเออ ดีใจนะดีใจดีใจ <chuckles> โอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แบบเขาเรียกว่าไงผมไม่ค่อยได้ ติดต่อกับเขาเรียกว่าไงติดต่อกับคนในค่ายกับ เขาเรียกว่าไงเพื่อนๆ กะหล่ำอะไรอย่างงี้อ่ากะหล่ำกับอะไรแม่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันช่วงนี้แบบ โอ้ จะพูดว่าไงดี ไม่ได้ติดต่อใครเลยอะ ผมเป็นสายส้มสายส้มฮะเลยไม่ค่อยได้พิมพ์อ่าผมผมจำได้คุณคุณเบลแบบว่า คุณเบลแบบ จะเป็นสายส้มแบบมานั่งจุ่มเสียส่วนใหญ่มากกว่า แม่งเลยรีบมา <chuckles> ความจริงวันนั้นวันนั้นผมผมแอบผม ก่อนที่ผมจะมาทำธุระอะวันนั้นผมแอบ แอบไปไลฟ์ใน TikTok อยู่ <chuckles> ผมไปแอบแอบไปไลฟ์ใน TikTok ช่องรองอยู่อืม แอบไปไลฟ์ได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ แล้วไฟดับ <chuckles> แล้วไฟอยู่ดีไฟบ้านดับ ก็แบบ อืม เอาเหอะ เงี้ย ก็แบบนั่นแหละไลฟ์ได้แค่นั้นแหละไฟดับ เศร้าเลย อย่างนี้ก็แอบไปแอบไลฟ์ใน TikTok มาแป๊บนึงนะ <chuckles> แต่เป็นช่องรองช่องรองที่ผมแอบไลฟ์ไป ผมไม่ได้เข้า TikTok ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วหมดไฟ อา ผมก็ไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยผมแบบ ยุ่งๆอะ <chuckles> ตั้งแต่วันที่แบบใบข่าวมาใช่เปล่าที่ผมปะที่ผม ไม่ใช่ผมดิที่แบบทางค่ายประกาศอะที่ใบข่าวมาปุ๊บอะ ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงแบบล่าสุดเนี่ย นั่นแหละ ช่วงหลังๆคือไม่ค่อยว่างเลยอะ บางทีอะ on Disc ทิ้งไว้นะ อืมเปิดคอม on Disc ทิ้งไว้แต่ แต่เจ้าตัวมันไม่ได้อยู่หน้าคอมนะครับ <chuckles> ไปทำธุระด้านนอก นานๆทีอะช่วงนี้นานๆทีได้จับแตะ เจ้าตัวขมุยใช่ครับเจ้าตัวนี้ขมุยไปแล้ว ไม่ได้อยู่ครับ สิ่งแต่ร่างอ่ามีแต่ร่างครับส่วนวิญญาณนี่ไปไหนไม่รู้ <chuckles> เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้า ครบสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะ ลงแล้วนะ หรือไม่แน่อาจจะก่อนสามสิบนาทีนะเดี๋ยวผมจะลงละ เดี๋ยวต้องลุกไปหาอะไรกินละ ครับผม มันจะเริ่มมืดละ มันโอ้ หกโมงแล้วด้วย เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งยังดีครับ <chuckles> มันจะไม่ร้างเกินไปเหรอ คือแบบเดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งเงี้ย <chuckles> หม่ำข้าวเยอะๆนะได้ครับ เดี๋ยวก็จะไปแล้วแหละ อืม ว่าจะไลฟ์ให้ถึง สามสิบ นาทีก่อน แต่ว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้ อืม ยังคิดๆอยู่อาจจะไม่ถึงก็ได้ ก็เอาเป็นว่า สำหรับใครที่แบบว่า มาดู เขาเรียกว่าไง มาดูย้อนหลัง อืม ที่แบบไม่ได้ดูอยู่ ณ ตอนเนี้ย ก็นั่นแหละ ครับผม สิ่งที่ผมจะบอกอะ ก่อนหน้านี้แล้ว <chuckles> ที่ผมบอกไป อืม นั่นแหละสิ่งผมจะบอกด้วย บอกในไลฟ์นี้ด้วยแหละ แต่ผม ผมไม่น่าลบ ไม่น่าลบ อ่า ไลฟ์นี้หรอก เผื่อแบบมีคนมา มานั่งดูย้อนหลัง อืม ถ้าเขาสน ถ้าเขาแบบมานั่งดูนะ เขาก็จะรู้ว่าผมพูดอะไรไปบ้าง อา มาทุกวันยิ่งดีครับ จะพยายามอะ จะพยายาม จะพยายามทำตัวให้ว่าง <chuckles> ช่วงนี้นะ อืม หกโมงแล้ว เหลืออีก สี่ นาทีครบ อีก สี่ นาทีจะครบ สามสิบ นาทีแล้ว เอาเป็นว่า ลงเลยแล้วกันเนาะ <chuckles> ไม่รอครบ สามสิบ นาทีแล้ว กะว่าแบบจะให้เลขกลมๆสวยๆ อะ สัก ยี่สิบเจ็ด อะ ถึง ยี่สิบเจ็ด ปุ๊บ ไปปั๊บ ขอแค่เซเวียดู ดูแลตัวเองดีๆก็พอใจแล้วครับ ได้เลยครับผม จะพยายามครับ ช่วงนี้ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะเริ่ม ออกกำลังกายแล้ว <chuckles> เดี๋ยวตอนฝึกเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไม่ไหวเอา อืม ครับผม โอเค เอาเป็นว่ายังไงก็ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมไปละ ไปละ ไปละ ไว้เจอกันครับผม เจอกันในไลฟ์หน้าครับ ไปละ ไปละ ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผม อย่าลืมมาหม่ำข้าวด้วย อืม บายครับ